เราทำการเริ่มนะครับทอยน้ำขึ้นดอยขะม้อแล้วนะครับตอนนี้ เริ่มไปแล้วนะครับผม นะครับกำลังรถวิบากนะครับจากเชียงใหม่นะครับ พันธมิตรทั้งหลายนะครับดอนชัยเอนดูโร ที เค ดี เอนดูโรไทยแลนด์นะครับผมไป เราเริ่มทำการขนน้ำขึ้นดอยขะม้อกันแล้วครับผม ในครั้งนี้ครับเราจะมาร่วมทำบุญถวายวัด นะครับเอมอเตอร์แม่สาแบกน้ำใส่ครับไอ้ครับผมพาเพลินครับผม ขอแนะนำครับว่าไอ้เหรอ
มงคลครับ
ไอ้มงคลอะไรยนต์นะครับ <laughs> นี่นี่นี่สุดยอดไอ้มงคลนี่สุดยอดเลย โอเคครับผมป่ะเราจะเริ่มทำการทอยน้ำนะครับผมเราจะเริ่มทำการทอยน้ำขึ้นยอดดอยขะม้อแล้วครับผม หนึ่งเชิดชัยสุขคำครับผมตามมา สมสมาครับเอ็กครับผม ยิ่งเจริญครับวันนี้เรามาหมดนะครับผมยอสครับผมยอสก็มาครับผมยอสสองหก ป่ะ เป็นการทำบุญนะครับผมในครั้งนี้ครับถือว่าเป็นการทำบุญต้นปีนะครับแม่ลีหม้อน้ำครับ แล้วก็ชุดน้องๆนะครับผมที่มาช่วยกันนะครับ กรอกน้ำนะครับใส่แกลลอนนะครับผมโอเค โอเคครับผมก็ รอบนี้นะครับเราตั้งใจมาทำบุญนะครับผมกดติดตามผมไว้นะครับ เอ่อใน YouTube นะครับต้อมกระชดำ ไปเกิดไปครับผมครับ เส้นทางที่เราทำการขนน้ำขึ้นดอยขะม้อกันนะครับผม รถวิบากครับทำการขนน้ำ เราไปกันแบบนี้ครับผม ค่อนข้างเอาเรื่องนะครับเส้นทางไม่ธรรมดาครับผม สำหรับการขี่ขึ้นดอยขะม้อ มาแล้วครับผม เยี่ยมมากไอ้เพื่อนโคสบรรทุกแก้ครับผม ทำการแบกน้ำขึ้นดอยขะม้อครับ ตามกันมาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับลุงสมสมาครับผม เราขนน้ำขึ้นดอยขะม้อครับผม นี่ครับเส้นทางขึ้นแบบนี้แหละครับ ขอบคุณมากครับสำหรับผู้มีใจนะครับในการร่วมนะครับ ขนน้ำขึ้นดอยขะม้อในครั้งนี้ครับผมขอบคุณน้ำใจมากๆครับ นี่แหละครับผม น้ำใจของพี่น้องสายป่าครับผม ที่เราร่วมใจกันใช้รถวิบากทำการทอยน้ำขึ้นยอดดอยขะม้อครับเส้นทางแบบนี้แหละครับ ยอดดอยขะม้อนะครับด้านบนมีบ่อน้ำทิพย์นะครับ ตีครับผม อีกหนึ่งท่านครับผม ที่เราแบกน้ำขึ้นไปครับบนดอยขะม้อครับ นี่ครับเส้นทางครับที่เราขึ้นดอยขะม้อกันครับผม ในนามของเอนโลจังหวัดเชียงใหม่ครับ เส้นทางนะครับที่เราขี่รถลงดอยขะม้อนะครับ เพื่อกลับลงไปเอาน้ำ เส้นทางไปหินลอยนะครับผมลุงสมสมาครับผมโอ้โห สุดยอดครับผม ลุงสมสมากครับผมหมาบ้าครับผมลงไปแล้วครับผม อีกหนึ่งท่านนะครับที่มาช่วยเรา เอ็กครับผม อีกหนึ่งคนนะครับที่มาร่วมกันทำบุญในครั้งนี้ เส้นทางดอยขะม้อไม่ธรรมดานะครับ เส้นทางดอยขะม้อไม่ธรรมดาครับผม สำหรับสายบุญในครั้งนี้นะครับผมก็ตอนนี้ตามกันลงมาเรื่อยๆนะครับ ขี่ตามกันลงมาเรื่อยๆนะครับสำหรับโพสต์นะครับ โพสต์บรรทุกแก๊สนะครับผม นี่ครับเส้นทางมันเป็นหินลอยแบบนี้นะครับค่อยๆลงมาครับเพื่อทำการทอยน้ำครับผม เราจะลงไปเอาน้ำมาครับ อย่างน้อยก็ขี่กันไปสิบแล้วครับผมเส้นทาง นี่ครับยอดครับผมสุดยอดไหมน้อง มา ใจล้วนๆครับผมเชื่อชัยสุขคำครับตามมาครับโหสี่ลูกอ่ะ <laughs> เยี่ยมมากครับผม อ่ะโอเคครับผมเนาะเชื่อชัยสุขคำ โอ้โห นะครับผม <laughs> มันเป็นมันเป็นงึ้งงึ้งงังนะครับ <laughs> โอ้เบรกไม่อยู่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 ครับผม วันนี้เรามาช่วยกันทำบุญดอยขะม้อครับ การนะครับตอนที่เราทำการขนน้ำขึ้นดอยขะม้อครับผมในชุดของ ที เค ดี Enduro Thailand แล้วก็ชุดของดอนชัย Enduro นะครับแล้วก็พี่น้องพันธมิตรที่มาร่วมกันในครั้งนี้ ขอบคุณครับผมเสพติดการเดินทางครับที่ร่วมทุนในครั้งนี้ เราทำการทำบุญในครั้งนี้นะครับโดยการใช้รถวิบากนะครับบรรทุกน้ำใส่หลังเป้รถนะครับแล้วก็ทำการขี่ขึ้นยอดดอยขะม้อ เราต้องทำการขนขึ้นแบบนี้นะครับเพราะว่าบนยอดดอยมันไม่มีน้ำครับ เอ็มมอเตอร์เมษาครับผมในชุดของดอนชัยเอนดูโรครับ นี่คือเส้นทางที่จะขึ้นดอยขะม้อครับผมเราเอาน้ำขึ้นไปครับ ทางขึ้นดอยขะม้อนะครับเป็นเส้นหินลอยแบบนี้นะครับผม ที่เราจะทำการขนน้ำขึ้นไป นะครับ เป็นบรรยากาศกิจกรรมนะครับที่เราร่วมทำบุญนะครับในนามของนะครับดอนชัยเอนดูโรครับไอ้พาเพลินมาแล้วครับผม ที่เราทำการแบกน้ำนะครับผมเพื่อเอาขึ้นดอยขะม้อครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณเสพติดการเดินทางขอบคุณชุดของพี่บอลวัชระแล้วก็เพื่อนๆขอบคุณชุดเอนโดโรนะครับที่มาร่วมกันนะครับร่วมแรงร่วมใจกันทำบุญในครั้งนี้จิตรวัฒน์ลางนะครับผมประธานดอนชัยเอนโดโรครับ ขอบคุณมากๆครับผม ในการทำบุญในครั้งนี้ครับ เส้นทางขึ้นประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับผมแม่ริมหม้อน้ำครับเมาส์แม่ริมหม้อน้ำนะครับ ที่มาร่วมกันนะครับผมทำบุญในครั้งนี้ครับ ทำการขนน้ำขึ้นยอดดอยขะม้อครับผม พวกเราตั้งใจมาทำบุญกันนะครับผมม่อนมอเตอร์ครอสครับผมวันนี้ครับหยุดงานครับเพื่อมาร่วมกันทำบุญ นะครับ ม่อนมอเตอร์ครอสครับผม ทำการแบกน้ำขึ้นมาครับผม เส้นทางไปหินลอยแล้วก็หักศอกแบบนี้แหละครับ ป่ะอัดเข้าไป เอาเรื่องนะครับถือว่าเอาเรื่องนะครับ ลุงสมสมาครับผม ลุงสมสมาครับผม แล้วก็ปีศาจขาวครับผม หนึ่งหกแปดปีศาจขาวไป ปั่นเข้าไปครับผมเราจะเอาน้ำขึ้นยอดดอยขะม้อครับ หนึ่งเชิดชัยสุขความครับผม มีใจมาช่วยในครั้งนี้ครับผม บ้าขึ้นไปครับผม แล้วก็เราจะมีชุดของออฟโรดนะครับผม พี่น้องออฟโรดนะครับที่มาช่วยงานนะครับขนปูนขึ้นยอดดอยครับ นี่แหละครับผมทำแล้วครับมันแน่นอน นี่ครับผมแปดเก้าแปดเก้าครับลำพูนครับผม ตีแม่ริมรถโยกครับผมทำการทอยน้ำขึ้นไปครับ ในการทำบุญในครั้งนี้เราขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านขอขอบคุณนะครับมิตรทุกท่านที่ร่วมทุนนะครับเป็นแรงให้เรานะครับเสพติดการเดินทางพี่บอลวัชระพร้อมผองเพื่อน นะครับพี่น้องเอนดูโรสายป่าทุกท่านนะครับในการทำบุญในครั้งนี้ โค้ชโปรตุเกสครับผมอีกหนึ่งรอบครับผมสำหรับการขนน้ำทำบุญในครั้งนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่มาร่วมนะครับในการทำบุญในครั้งนี้ ขอบคุณมากๆครับ ยอดครับผม ขอบคุณมากๆครับ นี่แหละครับน้ำใจพี่น้องสายป่าครับ ที่เราร่วมกันทำบุญในครั้งนี้ครับผม มาอีกหนึ่งครับเอ็กซ์ครับผมอีกหนึ่งรอบครับ สุดยอดมากไอ้น้อง ก็อยู่ในชุดของ ที เค ดี ด้วยนะครับผมชุดนี้ ไปขึ้นไป นี่คือเส้นทางนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับดูสภาพด้านบน นี่คือเส้นทางนะครับที่เราทำการขนน้ำขึ้นมาบนดอยขะม้อครับผม ในการร่วมทุนร่วมใจของพี่น้องนะครับรถวิบาก ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับขอบคุณดอนชัยเอนดูโรครับขอบคุณ ที เค ดี เอนดูโรไทยแลนด์ ขอบคุณเสพติดการเดินทางครับผม แล้วก็พี่น้องพันธมิตรทุกๆท่านนะครับที่ร่วมในการทำบุญในครั้งนี้ เส้นทางไปหินลอยนะครับลุงสมสมาครับ <laughs> นี่นะครับเส้นทางลงแบบนี้ครับผม เป็นหินไหลแบบนี้นะครับผมหินไหลหินลอยๆแบบนี้ครับ แล้วก็ไต่ลงไปด้านล่าง หักศอกแบบนี้ครับ นี่แหละครับเส้นทางครับที่เราขนน้ำนะครับขึ้นดอยขะม้อกันครับ โพสต์บรรทุกแก๊สครับผมไหลลงยาวๆครับ กับเส้นทางวันนี้ครับผมมาช่วยกันทำบุญสุดยอดมากฮะ เส้นทางไม่ธรรมดานะครับไต่ลงไปแบบนี้ครับผม หินลอยด้วยครับ ลงหักศอกลงหักศอก ก็ค่อนข้างเอาเรื่องนะครับนี่ครับไต่ลงไป หนึ่งศูนย์ห้าก็สุดยอดจริงๆนะครับผม แหม ร้านอะไรนะครับผม เส้นทางลงไปนะครับด้านล่าง ไป อีกหนึ่งครับลงมาแล้วครับผม ยอสครับผมแน่นอนจริงๆครับยอสกับยอส ป่าลงไปครับ ขอข้าวเอาเรื่องนะครับเป็นหินลอยเฮ้ยเฮียหลุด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  <laughs> เฮ้ยเฮีย แน่นอนอ่ะโอเคครับผม น้ำใจครับสายป่าของพวกเราครับผมร่วมการทำบุญในครั้งนี้ครับ กับเส้นทางถือว่าเอาเรื่องแล้วครับผมไม่ธรรมดานะครับดอยขะม้อ ดูความทุลักทุเลนะครับว่าตอนที่เราเอาน้ำขึ้นมายอดดอยนะครับมันทุลักทุเลขนาดไหน รถธรรมดาธรรมดาขึ้นลำบากนะครับต้องใช้เอนดูโรเท่านั้นนะครับในการขนน้ำขึ้นมานะครับ นี่แหละครับน้ำใจของพวกเราครับผมน้ำใจของพี่น้องสายป่าครับช่วยกันทำบุญในครั้งนี้ครับ เราบ้านลางน้ำครับผมประธานดอนชัยเอนดูโรครับ ไต่ขึ้นมาแล้ว เยี่ยมมากบุญนะครับผมครั้งนี้ครับ จีรวัตรลางน้ำ ไต่ดอยมาอีกหนึ่งครับสมสมาครับผม คนแก่คนนี้ครับแน่นอนจริงๆ ไต่เข้ามาแล้วครับผม ใจแกนี่ ให้แกเลยนะ <laughs> สมสมมาครับ อ่ะ ตามมาด้วย ปีศาจขาววสุธาครับผม เส้นทางครับที่ไต่กันขึ้นมาครับ หนึ่งหกแปดครับผม ตามหลังมาครับโพสต์บรรทุกแก๊สครับผม ไต่กันมาลึกๆแบบนี้แล้วครับ น้ำใจนะครับผมร่วมกันทำบุญในครั้งนี้ครับ หินลอยนะครับ ตีครับผม ตีรถยกครับ <laughs> เยี่ยมยอดครับ อีกหนึ่งท่านครับผม เอฟ ซี ครับ สุริยาจัดสวยครับผม วันนี้ตั้งใจขึ้นมาครับผม แน่นอนครับ หนึ่งศูนย์สี่ครับผม เอฟ ซี ของเราครับ